สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม้มงคลก็ได้นำไม้มาแบ่งปันเป็นไม้ตระกูลดิฟเฟนบาเชียค่ะจะเป็นตัวไหนนั้นตามไปชมกันค่ะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชม น้องหงสาโมร็อคโคนะคะเรามีแบ่งปันแค่หนึ่งต้นนะคะเป็นไม้หน่อค่ะราคากระถางละเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะรากเดินแข็งแรงแล้วสีกำลังเปิดเลยนะคะสำหรับหากท่านไหนกำลังมองหาหงสาโมร็อคโคสวยๆไปปลูกสามารถทักมาได้นะคะต้นแม่ของเขาก็อยู่ด้านหลังนี่เองค่ะใบเปิดสวยๆแบบนี้เลยนะคะพอโตขึ้นมาอันนี้เป็นไม้หน่อนะคะ มาต้นที่สองนะคะเป็นไม้ดิฟเฟนเหมือนกันค่ะน้องมีชื่อว่าเพชรพระอุมานะคะสำหรับเพชรพระอุมาต้นนี้ฟอร์มกำลังโตเลยค่ะไม้สวยๆอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะรากเดินแข็งแรงค่ะท่านผู้ชมสามารถเอาไปขยายทำจำนวนได้ต่อเลยค่ะต้นนี้ราคากระถางละ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะคะหากท่านไหนรับทักมาได้นะคะมีว่างอยู่สองกระถางค่ะ ส่วนรายการที่สามนะคะน้องก็เป็นไม้ดิฟเฟนเหมือนกันค่ะน้องมีชื่อว่าช้างดำนะคะสำหรับช้างดำตัวนี้เป็นไม้ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ เพชรพระอุมาเลยนะคะเป็นกลุ่มอบูฮาซันค่ะน้องอยู่ในกระถาง แปดนิ้วแบบนี้นะคะ มีความสวยงามค่ะ ราคากระถางละ เก้าร้อยบาทส่งฟรีค่ะ รายการที่สี่เป็นเศรษฐีวินสันสิงห์บุรีนะคะท่านผู้ชม น้องอยู่ในกระถางสิบนิ้วค่ะรากกำลัง กำลังเดินเลยนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้ค่ะหลอดใหม่มาสีกำลังสวยเลยนะคะ สำหรับไม้ต้นนี้โศภิตาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ในราคากระถางละ สามพันสองร้อย บาทส่งฟรีนะคะ เรามาดูรายการที่ห้ากันเลยค่ะสำหรับรายการที่ห้าน้องเป็นวินสันลูกผสมนะคะท่านผู้ชมสวยๆเลยค่ะอยู่ในกระถางสิบนิ้วนะคะ น้องมีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับ วินสันลูกผสมโศภิตาแบ่งให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีเลยนะคะ จากราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะทางเราก็แบ่งปันให้แฟนเพจที่อยากได้ไปสะสมอย่าลืมทักกันมานะคะราคาด่วนๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ได้แบ่งปันไม้ด้วยกันห้ารายการทั้งหมด หากท่านไหนสนใจอยากจะรับสามารถทักมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก แปด หรือช่องทางติดต่อจะเป็นเพจ YouTube โศภิตาไม้มงคล คลิปนี้โศภิตาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้โศภิตาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ